เชฟปั่นเครื่องเลยเชฟ ปั่นเครื่องเลย
ได้ได้ได้ปั่นอยู่ปั่นอยู่ปั่นอยู่
โอเคโอเค เดี๋ยวกูไปรอไอเจให้
หล่อ
อืม
เดี๋ยวมันจะล่อเดี๋ยวมันจะล่อมึงก่อนไอ้
หล่ออะไรไม่หล่อครับ
โอ้โยโยมันจะล่อมึงก่อนนี่แหละเฮ้ย อ้า
โดนแต่หัวฟันเลยเฮีย
หล่อ
เนี่ยกูบอกแล้วกูโดนล่อแล้วเนี่ย อื้อหื
หล่อเลยไหม
อ แหม เนียนเลยนะพวกมึงอะ
ว้า
เออมาผิดทางตัวเองอ่ะ เจ๋งดี
ไอเหี้ยสเต็ปนี่บอกบอฟเฟอร์กว่าไอ้เหี้ย ลืมไปว่า
เดี๋ยวเดินนวย
ลืมไปว่ามันเป็นเดือนนั้นไอ้เหี้ย
นัน
โอ้เยี่ยมมาก
นันหน้าเลย
นั้นเต็มหัวกูเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
อย่ามาทำซ่าทางนี้
ไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว ไอ้เหี้ยไอ้เจเฝ้าเอง
เป้าเหี้ยเลย กูมาคอสก่อน เฮิร์
ไปแล้วมันไปแล้ว
ศาสตร์ ฉันเห็นอะไรบางอย่าง
ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นน่ะ
กูเห็นเนื้อไก่บินได้
อบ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 มาแล้วอบอบ
เนื้อไก่
ไอ้เหี้ย
เจเราคุยกันได้เพื่อน
ไม่คุยครับ
ไม่คุยอะไรทั้งนั้นน่ะ โอ้โอ้
ติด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  เจอกูจุกเข้าไปไอ้เหี้ย โอ้โห
ไปไหนแล้ววะ
โอ้ตรงนี้โคตรเนียนเลยโว้ย
ไอ้เหี้ยกูขี้มัวอะไรไอ้เหี้ยแปลงอย่างเป็นแปลงเตอะ
ไอ้เจฟ
โอ้ตรงนี้มึงหากูไม่เจอแน่ หายตัว
หายไปไหน เชฟอยู่แถวไหนเอ่ย เฮ้ยหายไปไหนวะ
เจ๊เจ๊ตะกี้กูจะใบคือไอ้เปือนนั่นน่ะ
หาย
ไอ้เปือนนั่น ไอ้แหมคนหนึ่งอ่ะ มัน
<laughs> หายตัว
อ๋อกูรู้ละรู้วิธีจุกไรสัตว์ กระโดดปุ๊บแล้วมุมไปอีกด้านหนึ่ง
<laughs>
ไม่ใช่ดิ เฮียอะไรวะเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
คือเห็นสตันไว้เฮียสวยวะ
อุ้ยกูเห็นไอ้ห่านี่
อืมอืม
เออนั่นแหละรอไปรอไปรอไป
อืม
ไล่ใครอยู่วะไอ้เจ๊ไล่ใครอยู่
โอ้ยไอ้เหี้ย
ไปไล่สัตว์
อุ้ยเฮีย
โอ้ยสัตว์กูไปทำนะ
ชอบเลยสัตว์ วิ่งไอ้เชฟวิสะดุ้งตกใจหมดไอ้
เอา ก็ ไอ้นี่ก็ไอ้นี่ก็พักจังเลย
ก็ได้ยินเสียงเท้าอ่ะ
เอาจะซ่อมเสร็จเลยเนี่ย
ยี่ก็ทีน
เออ โอ้เรียบร้อย
โพสิชั่นโพสิชั่น
ไปไล่เฮียแม่งแตกอยู่นั่นแหละไอ้โวย
ไอ้เหี้ยนี่ อยู่กูนี่โหดจริง
ไอ้ออฟไอ้ออฟตรงเนี้ยตรงเนี้ยไอ้เครื่องมุมเนี่ยตรงมุมเนี่ย
มึงจะบอกมันทำไมล่ะไอ้เฮีย
กูเดือดเจียงอยู่กูเดือดเจียงอยู่
โอ้โอ้โอ้ดิใคร
ไหนวะ ไหนวะเชฟ
นี่นี่นี่ตรงเนี้ยไอ้เครื่องสีแดงๆเนี่ยตรงใกล้ๆทางน้ำเนี่ยไอ้ตรงเครื่องกังหันเนี่ย
ไอ้เชี่ยนี่
หาที่แปลงร่างก่อน
โคตรเนียนเอาให้บุ๊กเป็นตัวล่อ
หายเฉย มึงรู้อย่างทำไมกูไม่อยากเล่นเป็นฆาตกร
เดือดเจียงก็มันเกย
อุ๊ยไอ้เหี้ยนี่สตันกูบ่อยเกินไปละ ไอ้เหี้ยนี่มันเซียน
โอ้โหเร็วมากเร็วมาก ไม่ใช่เซียนแต่เป็นเซียนต่างหาก
กูว่าจากนี่กับไวเฟสไอ้เอ้ย
ระเบิดอยู่นั่นไหนเฮ้ย
กูก็ไม่ได้ไล่มึงหรอกไอ้เหี้ย
โหชิต
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยโยโยโย
โอ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้ไหนมึงก็ล้มแล้วเฝ้ามึงเลยแล้วกัน
ไอ้สัส ไอ้เหี้ยเจมึงจะน่าเกลียดกันไหม
มายืนคุยกันดี
ไอ้เหี้ย
โคตรเฮียเลยเจ๊
ไอ้เจมึงจะน่าเกลียดเกินไปอะไรสัส
เดี๋ยว มึงรู้เปล่ากูอัปยศอดสูมาในการเป็นผีเลยเว้ย รู้เปล่า
ไอ้เหี้ย
คือกูโดนสตัน4 รอบติดในคราวเดียวกันนะ
มันแจ้งอย่างสตันวะ ไปแค่
โดเซ็ง
แค่โดดใส่หัวกูสตันเลย
กองนั่นเหรอ กะ เฮ้ยเซียนว่ะน่าจะเซียน
มันเอาเป็นอันเนี้ย มันเป็นกองฟางใหญ่แล้วมันสตันใส่หัวกู
ไปละ
ของฝากกันจริง ไปละ โอ้นี่คืออะไรกัน
ไปไหนเชฟ
เชีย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  โอ้เรียบร้อย escape
เอาไหมล่ะไอ้เหี้ย
เออ
ไหนออก
ไอ้ออฟเหลือมึงคนเดียวแล้ว
เอาเนี่ย
ไอ้เชลเฝ้าประตูเหรอแม่
ไปไหนวะ
มันสูงนี่
แปลงเป็นขี้ดีกว่า
ประตูเปิดว่า
ไปเป็นขี้แล้วก็ตดใส่หน้าไอ้เจเลยเว้ย
พ่อมึงตายไปสัส
ไอ้เหี้ยมันเห็นกูได้ไงวะ
มองดีๆบอกเหี้ย
มันเห็นดิ
เบื่อเบื่อเลยเหี้ย
เออ
เกมึงให้กูชนะบ้างเถอะไอ้เหี้ย
ก็มึงออกอีกทีมึงไม่ยอมออกอ่ะ
กูหาทางออกไม่เจอไอ้เหี้ย
โอ้โห victory